สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า ชาดาเดือด ซัดตะวันแรง เนรคุณแผ่นดินจงใจหาเรื่องขบวนเสด็จ ชาดาไทยเศรษฐ์เตือนตะวันมีคดีติดตัวไม่เข็ดหลาบ ชี้พฤติกรรมบีบแตรใส่ขบวนเสด็จจงใจหาเรื่องซัดแรงเนรคุณแผ่นดิน ยันจะไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก ลั่นมีปัญหาแน่ ที่รัฐสภานายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวถึงกรณีนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวัน หนึ่งในแกนนำกลุ่มทะลุวัง มีส่วนร่วมในการขับรถและบีบแตรใส่ขบวนเสด็จเมื่อ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่า ตนคิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคงอยากจะดำเนินการแต่ไม่กล้าดำเนินการ เดี๋ยวจะเป็นการระคายเคืองสถาบัน แต่พฤติกรรมของเด็กแบบนี้ไม่ถูกต้อง ถ้ามีอีกตนไม่ยอม ไม่เอาไว้ อย่าลืมว่าตอนที่คุณน่ะอยู่ระหว่างรอลงอาญา ถ้ามีอะไรขึ้นน่ะ คุณจะติดคุก และข้อเท็จจริงขบวนเสด็จเขาก็หลบให้ไม่ได้ปิดทั้งถนน ตามภาพที่เห็นจากสื่อมวลชนขบวนก็อยู่เลนริม จะไปอีกทางก็ได้ แต่พฤติกรรมที่ทำนี่น่ะคือการหาเรื่อง ผมถือเป็นพฤติกรรมหาเรื่อง ซึ่งเป็นคนที่เนรคุณต่อแผ่นดิน อย่าคิดว่าเป็นเรื่องหล่อเรื่องเก่งนะครับ มันเป็นเรื่องที่ไประคายเคืองสถาบันหลักของประเทศ เพราะเขาก็มีทางให้ไป แต่คุณไม่ไปเอง มาก่อกวนเป็นพฤติกรรมที่ก่อกวนและตั้งใจ เพราะไม่ใช่ขบวนเสด็จจะไปขวางคุณซะเมื่อไหร่ ตามรูปที่ดูจากคลิปก็เห็นว่าขบวนเสด็จหลบอยู่ทางฝั่งขวา เลนทางซ้ายก็ไปได้ แต่นี่น่ะคือพฤติกรรมหาเรื่องเป็นสิ่งที่ไม่งาม ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ในฐานะคนไทยคนหนึ่ง หรือว่าคุณทำเรื่องไม่ถูกต้อง เท่ากับคุณไปด่าพ่อด่าแม่ตัวเองนะ พฤติกรรมแบบนี้น่ะใช้ไม่ได้ และผมคงไม่ปล่อยให้เกิดขึ้นอีก ไม่ยอมแล้ว มีปัญหาแน่ ไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับผืนแผ่นดินไทยอย่างแน่นอน นายชาดากล่าว ความคืบหน้าท่านเรวัตทนไม่ไหว ฝากถึงตะวันหลังป่วนขบวนเสด็จ เดินผิดทางแล้ว หนูไม่เคารพไม่ศรัทธาก็ไปอยู่ประเทศอื่น จากกรณีข่าวตะวันทะลุวัง นักเคลื่อนไหวและผู้ต้องหาคดีมาตรา 112 ขับรถแซงขบวนเสด็จ ซึ่งขบวนกำลังแล่นผ่านทางด่วน โดยไม่ได้มีการปิดถนนแต่อย่างใด มีเพียงรถนำตำรวจปิดหัวปิดท้ายขบวนเท่านั้น และประชาชนสามารถใช้ทางได้ตามปกติ แต่แก๊งทะลุวังพยายามขับรถบีบแตรลากยาว และขับแซงรถขบวนเสด็จ ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ต้องจอดรถเพื่อมาดำเนินการตามมาตรการการใช้รถขวาง ล่าสุดพลตำรวจโทเรวัต กลิ่นเกษรได้ออกมาไลฟ์สดพูดถึงประเด็นดังกล่าวผ่านทางช่อง YouTube ระบุว่า ผมเห็นคลิปเหตุการณ์เรื่องราวใหญ่โตหลังจากไอ้เด็กผู้หญิงคนนี้ผมไม่รู้ว่าเกิดมาจากที่ไหนนะ หนูน่ะอยู่ประเทศไทยได้ยังไงอะ หนูกระทำการครั้งนี้ผมเห็นว่าบังอาจมากนะลูก หนูน่ะยังเป็นเด็กที่อายุแค่20กว่าปีหนูกระทำการครั้งนี้ว่าบังอาจมาก ถ้าถามว่าบังอาจยังไงบังอาจดูถูกดูหมิ่นคนที่เคารพศรัทธาผมศรัทธายิ่งกว่าชีวิตนะครับอย่าดูหมิ่นศรัทธาของชาวบ้านครับ หนูน่ะเดินผิดทางแล้วอีหนู ซึ่งหนูน่ะจะไม่เคารพไม่ศรัทธาก็ไปอยู่ประเทศอื่นสิ ผมไม่ได้อยากยุ่งกับการเมืองนะ แล้วก็ใครน่ะอย่าไปถือหางนะจะไปประท้วงเรื่องอะไรก็ไปประท้วงแล้วมายุ่งเรื่องทางนี้ทำไมอ่ะไม่เข้าท่าเลย บางอย่างนะหนูก็ทำถูกต้องบางอย่างหนูก็ทำดีผมก็เห็นด้วยเพราะหนูน่ะเป็นเด็กรุ่นใหม่และเวลาที่หนูเข้าไปอยู่เรือนจำกันน่ะก็ประท้วงอดข้าวอดน้ำกรมราชทัณฑ์เวลาเขาประท้วงก็เป็นสิทธิ์ของเขาก็ปล่อยให้เขาอดข้าวตายไปสิถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็ค่อยรักษาผมดูอยู่ตลอดนะครับความคืบหน้าก้าวไกลงานเข้ายุบพรรคปลายปีพิธาและ 44 สส สูญพันธุ์ สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.เตือนก้าวไกลเจอดาบ2ยุบพรรคปลายปีโทษหนักเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคตลอดชีวิตดาบ3ฝันซ้ำ ฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงพิธาและ 44 สส เสี่ยงสูญพันธุ์ นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.วิเคราะห์หลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยพรรคก้าวไกลเสนอแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 เข้าข่ายล้มล้างการปกครองว่าหลังจากนี้ให้จับตาดาบ2อาจจะมีนักร้องเรียนยื่นเรื่องกกต.ให้เสนอศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกลตามพรบพรรคการเมืองมาตรา 92 วงเล็บ 1 หรือกกต.อาจอ้างเรื่องเหตุอันสมควรสงสัยหรือความปรากฏนำเรื่องดังกล่าวมาพิจารณาโดยไม่ต้องมีผู้ร้องคาดในชั้นกกต.ใช้เวลาพิจารณา 2 เดือนก่อนส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยใช้เวลา 4-6 เดือน นายสมชัยยังกล่าวอีกว่าในกรณี worst case สถานการณ์แย่ที่สุดหากศาลรัฐธรรมนูญไต่สวนแล้วมีหลักฐานอันเชื่อได้ว่าพรรคก้าวไกลกระทำการฝ่าฝืนกฎหมายโทษคือสั่งยุบพรรคการเมืองและเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตคณะกรรมการบริหารพรรคช่วงปี 2564 ที่เสนอร่างกฎหมายแก้มาตรา 112 และเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตสำหรับกรรมการบริหารพรรคช่วงต้นปี 2566 ที่หาเสียงนโยบายแก้มาตรา 112 รวมถึงห้ามกรรมการบริหารพรรคชุดดังกล่าวจดทะเบียนตั้งพรรคใหม่หรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองภายในกำหนด 10 ปี นายสมชัยวิเคราะห์ต่ออีกว่าในส่วนดาบ 3 ฝ่ายตรงข้ามอาจจะยื่นปปช.เอาผิดนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์และสสพรรคก้าวไกลรวม 44 คนฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงโทษคือให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตและจะเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนดเวลาไม่เกิน 10 ปีหรือไม่ก็ได้และไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆหลังจากนี้ขึ้นอยู่กับจังหวะของพรรคก้าวไกลว่าจะพลิกสถานการณ์ต่างๆอย่างไรส่วนตัวเชื่อว่าพรรคก้าวไกลมีแผนรองรับหากเกิดกรณียุบพรรคช่วงปลายปีนายสมชัยกล่าวความคืบหน้าล่าสุดเสี่ยงโดนยุบพรรคก้าวไกลเตรียมรับมือสถานการณ์ที่เลวร้ายสุด 1 กุมภาพันธ์ 2567 นายชัยธวัฒน์ ตุลาธน สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงกรณีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ชี้ว่าการแก้ไขมาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลเข้าข่ายการล้มล้างการปกครองว่าสิ่งที่แถลงเมื่อวานเป็นความกังวลว่าคำวินิจฉัยแบบนี้จะส่งผลอะไรได้บ้างในอนาคตซึ่งเป็นเรื่องที่อาจจะก่อให้เกิดปัญหาได้มากกว่าเรื่องของพรรคก้าวไกลไม่ใช่ว่าไม่ยินยอมคำพิพากษาเพราะมีผลทางกฎหมายไปแล้ว เมื่อถามถึงข้อกังวลหากมีการยุบพรรคก้าวไกลจริงๆจะมีการซื้อตัวสสไปจากพรรคนายชัยธวัฒน์หันไปหาบรรดาสสของพรรคก้าวไกลที่อยู่ด้านหลังพร้อมระบุว่า ก็ต้องถามสสตนก็ไม่รู้แต่คิดว่าเราได้เห็นจากครั้งที่แล้ว คนที่ออกจากพรรคก้าวไกลไปสอบตกหมด คนที่ยังอยู่กับเราสามารถกลับมาได้หมด ผมไม่สนใจ เอาอย่างนี้ดีกว่าผมสนใจว่าเราจะทำงานให้ประชาชนยอมรับต่อได้อย่างไร เรื่องนี้น่ะตัดสินใจที่ประชาชนนายชัยธวัฒน์กล่าว เมื่อถามถึงการปรับกรรมการบริหารพรรคหากมีการยุบพรรคจริงๆนายชัยธวัฒน์กล่าวว่าอย่าเพิ่งรีบคุยเรื่องนี้กันเลยสมัยอนาคตใหม่ทุกคนก็เป็นห่วงแต่ตนคิดว่าเราก็เติบโตขึ้นแต่ที่สำคัญคือเรายังไม่ถูกยุบผมยังอยู่ใจเย็นๆอย่าพูดว่ายิ่งยุบยิ่งใหญ่เลย พูดแบบนั้นเหมือนเรายิ่งยอมรับว่าการยุบพรรคเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่น่ายินดีซึ่งผมยืนยันทุกครั้งว่า ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ายินดีเมื่อถามว่าโดยส่วนตัวได้ประเมินถึงการยุบพรรคไว้หรือไม่ นายชัยธวัฒน์ระบุว่าต้องยอมรับว่ามีความเสี่ยงอย่างน้อยวันนี้ก็มีคนไปร้องแล้วก็ต้องเตรียมตัวรับมือสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด